ทำความดีเพื่อสังคม ได้มาที่อำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านนะครับ วันนี้เราเอา เอ่อรองเท้ามาแจกพวกเด็กนักเรียนที่ ที่ขาดแคลนนะครับโดยที่ทางบริษัท เอส ซี เอส ผู้ผลิตรองเท้าชั้นนำของประเทศไทยเนี่ยได้มอบให้กับผมเนี่ยเอารองเท้ามาแจกให้กับเด็กนักเรียน ห้าโรงเรียนนะครับโดยที่ทางผอ.โรงเรียนวังตาลวังตาลนะครับ
เก้าค่ะ
วังตาวที่จังหวัดน่านเนี่ยได้มารับมอบรองเท้าที่ผมเอามาให้จาก จากบริษัท เอส ซี เอส นะครับทั้งหมดห้าโรงเรียนครับ เราเอามาให้ที่ สนามมวยซึ่งกำลังแข่งขันชิงแชมเปี้ยนโลกของก่อเกียรติกรุ๊ปนะครับที่นี่เลยนะครับ ก็ วันนี้เรารู้สึกดีใจนะหลังจากที่เราเคยเอากาแฟไปแจกให้หน่วยเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแล คนที่เดินทางไกล กลับจาก เที่ยวท่องเที่ยวในวันปีใหม่วันนี้เราก็เอารองเท้ามาให้ที่จังหวัดน่านนี่นะครับ แล้วก็ เร็วๆนี้เราก็จะลงทางใต้เอาไปให้กับ พี่น้องมุสลิมของเราที่ น้ำท่วมแล้วก็เขาก็ขาดแคลนรองทงรองเท้าอะไรเนี่ยเราจะไปที่จังหวัดยะลา อำเภอกงปีนังเร็วๆนี้นะครับ ก็อยากจะบอกให้ เพื่อนฝูงที่เล่นเฟซกันนี่นะครับ ถ้า อยู่ว่างๆแล้วลองนั่งคิดดูว่า วันนี้เราทำสิ่งดีๆให้กับสังคมบ้างไหมถ้ายังไม่ออกคิดไม่ออก ก็ดู ที่ผมทำนี่เป็นตัวอย่าง ทำเถอะครับทำแล้วจะรู้สึกว่า ความคิดก็ดีสุขภาพก็ดีจิตใจดี สีหน้าก็ดี เห็นไหมครับดูที่สีหน้าผมสิครับเนี่ย สีหน้าดีสุขภาพดีถ้าคิดได้ทำเลยครับ ทำเดี๋ยวนั้นเลย มาร่วมกับผมก็ได้นะครับ เอาไว้ เฟซเล่นกับผมแล้วก็บอกว่าจะไปร่วมทำกับผมที่ไหนก็บอกแต่วันที่สิบสี่ สิบห้าเนี่ยผมลงยะลาเพื่อจะเอารองเท้าเอาไปให้กับเด็กยากไร้ที่จังหวัดยะลานะครับ วันนี้รู้สึกเป็นไงบ้างครับอาจารย์บอก
ดีใจค่ะ ดีใจที่ว่าเอ่อได้รับเพื่อเด็กๆจะได้มีใส่ค่ะ
ดังๆพูดดังๆหน่อย
เออดีใจค่ะที่เด็กๆจะได้รองเท้ามีรองเท้าใส่ไปโรงเรียนค่ะ
อ้าวอาจารย์ว่าไงคนนี้
ครับ ครับต้องขอบคุณทางบริษัท เอส ซี เอส นะครับที่ได้เห็นถึง ความเดือดร้อนของเด็กซึ่งมีความขาดแคลนในโซนทางภาคเหนือนะครับต้องขอขอบคุณแทนเด็กๆทุกคนนะ
ครับอาจารย์ว่าไง
ครับขอบคุณทางบริษัทนะครับที่ได้ ให้ความสำคัญกับการศึกษาไทยนะครับที่ช่วยเหลือเด็กๆที่ยากจนทางจังหวัดน่านนะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างมากครับผม
นะครับต้องขอบคุณบริษัทเอสที่มีจิตใจที่ตอบแทนมีส่วนร่วมคืนกำไรกับสังคม ของคนไทยนะครับ เวลานี้ถ้าใครอยากได้รองเท้า เอาไปให้เด็กนักเรียนที่ยากไร้นะครับ ส่งจดหมายไปที่บริษัท เอส ซี เอส เดี๋ยวผมจะบอกไปในเฟซอีกทีว่าอยู่ตรงไหนตรงไหน แล้วท่านจะได้รองเท้าเอาไปแจกจ่ายเด็กนักเรียนผู้ยากไร้ซึ่งเป็นการทำความดีให้กับสังคม คิดได้ทำเลยครับ สวัสดีครับ